เอาตื่นเต้นตื่นเต้นเด้อแบบโอ้โหแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะ ว่าเอาอย่าง
คนยัง
ก็พอดีรถไถกำลังแล่นเลย
เอา
สบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองลูกน้ำสาวผู้ไทยมื้อนี้นั้นลูกน้ำมา มามาเพิ่นกับพ่อของเพิ่นไอ้โบ
อันนี้ก็คือจุดที่บอกไว้เลยว่าแหล่งศูนย์รวมวัยรุ่นหนุ่มสาวเด้
มามื้อนี้มามากับน้องแตงอ่อนกับไอ้โบทุกคน
ต้องถามคนนี้เลยว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้
เออต้องต้องถามต้องถามน้องแตงอ่อนเนาะสบายดีน้องแตงอ่อน
ต้องถามคนนี้เลย
สบายดีไอ้ลูกน้ำสบายดีไอโบ
สบายดีน้องลา
สบายดีทุกคนอ่า
มื้อนี้ต้องให้แตงอ่อนเป็นไกด์นำเที่ยวกับไอ้โบเด้อมื้อนี้เพอเป็นถิ่นเป็นเจ้าถิ่นแหม
โอ้โห ย
โหเป็นเจ้าถิ่นต้องต้องยกให้ไอโบแล้วเนาะถ้าเจ้าถิ่นนี่เนาะอันนี้ก็คือแบบเขาเรียกอันมาบุญคลองเนาะไอเนาะสกายวอล์กมาบุญคลองเนาะอยู่ตรง เอ็ม บี เค <laughs> ตรงไอโบเจ้าถิ่น นี่มองนี่ก็คือเป็นมองเปิดซ่องแตงอ่อนสาวลาวนะเนี่
โอ้โห
โอ
ยโอ้
้
มาแต่ละเถื่อก็สิจำได้เลย มองนานเลย
สุดนี้
ตัวเดียวเนี่ย
แม่ได้เจอตัวนี้แหละ
คือถ้าไม่ได้ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะผมมีความมั่นใจเลย
บอ อืมอันนี้คือเสื้อโปด
อาจจะบอกว่าจะสั่งก็ได้ด้วยเนาะ
อืมเป็นมันเป็นเอกลักษณ์เนาะ
บริลักษ์ของผู้ใด
อ้าว
ยอมเนาะ
แป๊บ
เอาตอนนี้ก็ถือว่าชวนน้องเอ่อ น้องลูกน้ำแล้วก็น้องแตงอ่อนนะฮะชวนกันมาเบิ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่ยอดฮิตของคนไทยและกับคนต่างชาติ
โอ้
เดี๋ยวน้องน้ำย่างเข้าไปนะจะได้เห็นว่าว่าโอ้โหคนมาถ่ายรูปครับสถานที่แห่งนี้หลายหลายมองขึ้นไปจะเห็นรถไฟแลน
โดย โอ
อ่าโธ่
้
เนาะ
สูงขนาดนี้
สถานที่งามๆต้องคู่กับสาวงามเด้
นี่ พูดเลย
ตะลึงในความงามตัวเองกันบ่
เออ
ตะลึงในความงามตัวเองกันบ่
แมน
เอ้ยไป อ่าตรงน้ำจากจุดนี้เดี๋ยวอาจจะพาน้องยางไปด้านในให้น้องเก็บภาพบรรยากาศมองเบิ่งโฟกัสไปที่นักท่องเที่ยวเด้ ว่าสิเป็นคน คนคนจีนคนเกาหลีคนญี่ปุ่นคนจะแต่งตัวแบบอินเทนหลากหลายเนี่ยแยกนี่คือแยกปทุมวันสัญลักษณ์ของปทุมวันนี่ให้คนนี้เลยเป็นคนเป็นคนเมาเนี่ย
แน่
คืออีหยังนะ
อันนี้ก็คือ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้ก็คือไปหาความรู้มาเนาะอันนี้เอ่ยมาเบิ่งนี่แยกปทุมวันก็คืออัน อันสัญลักษณ์ก็คือดอกบัวสินะอันนี้ก็คือทำมาจากดอกบัวนี่แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวอันนี้ก็คือแบบ
อ๋ออันนี้ อันนี้คือแบบ อ๋อ
การบัวนี่อันนั้นก็คือเป็นใบบัวเห็นบ่ข้างเทิงนี่เห็นวิวข้างเทิงบ่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเขาเจ้าจะเอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือแบบเขาเขาเรียกอย่างวะ อ่ากราฟฟิตี้บ่อีหยังลายอันนี้นะเขาเรียกว่ากราฟฟิตี้บ่อีหยังสักอย่างนี่แหละเอออันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเอ่อนักศิลปินเอ่อนักศิลปะนักศิลปินนี่แหละ
อ๋อ
ที่เขาเจ้าก็ต้องถูกถูกคัดเลือกมานะอ่าในในในหอศิลปะนี่แหละวัฒนธรรมนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นเอ่อ ฝีมือเนาะผลงานของเอ่อสิบสาม สิบสามศิลปินนะทุกคนถ้าหนูว่าอย่างพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบเออก็ยังบ่ค่อยฮู้ปานใดอะหากก็ฮู้คือกันนะอ่าไปหาข้อมูลมามื้อนี้แหละไปหาข้อมูลมามื้อนี้นะทุกคนนี่เห็นบ่ข้างล่างนี่เอ้ยเห็นบ่ข้างล่างนี่เป็นสีเขียวๆนี่เหมือนเขาจะแบบอ่าเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวเนาะเหมือนเฮาแบบยืนอยู่ในดอกบัวจังซี่นะเอ่ยใบบัวฮะนะ
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆอยู่แบบซาเนาะซาโบแต่เขาเฮ็ดแบบอันเนี้ยเนาะ
เนี่ย แม่น เออ
อ๋อ
น้องก็เพิ่งหากะฮู้คือกันน่ะเออ
ถ้ามาถ้ามาแบบว่าถ้าแต่งงอนบ่เว้านี่เอ้ยก็บ่ฮู้เด้
แม่นบ่น้องก็
แม่น
น้องก็ถ้าบ่ไปหาความรู้นี่ก็บ่ฮู้คือกันเด้
มาตอนแรกก็ซื่อ
เนี่ยอันนี้คือได้แรงบันดาลใจมาจากปทุมวันปทุมวันความหมายของปทุมวันก็คือแบบเอ่อดอกบัว
ๆอ๋อ
อืมที่แยกปทุมวันเนาะนี่ก็คือแบบแต่ละอันนี้ก็เป็นความหมายเด้นี่ แล้วต่อก็คือเขาเจ้าก็จะเปิดไฟหมองนี้นะ อันเหมาะเปิดไฟตรงแสงอันการบัวเนี่ยดอกบัวใบบัวเนี่ย
กลางคืนเหรอบ่แบบเขาแบบอ๋อ
แม่นมันก็สิงามอลังการ นี่จออันนี้ก็คือจะเป็นแบบจอที่แบบว่าอันนี้เห็นบ่เห็นเห็นเยอะที่สุดก็คือเหมือนแบบดารงดาราเขาเจ้าก็จะมาขึ้นไปมองนี้อย่างเช่นแบบ
ไป
Happy Birthday หรืออย่างแบบนี้ฮะนะลาลาก็จะมาขึ้นมองนี้อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเนาะ อ่าเชื่อมต่อไปหลายเลยนะอันนั้นก็คือเป็นเอ่อ หอศิลปวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานครอันนั้นก็คือข้างในก็จะเป็นแบบเออศิลปะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสยาม
อ๋อ
เออสยามพิวัตรเนาะเชื่อมต่อไปได้หลายหลายเลยแล้วก็เออไปทางนี้ก็จะเป็น เอ็ม บี เค อันนี้อันนี้ก็คือ เอ็ม บี เค เนาะ เอ็ม บี เค หรือว่าเมืองทองนั่นเอง ว่าแต่ตากล้องเฮาก็ตามอยู่บ่เนาะว่าอัน
ไหนบ่ต้อง หยุดอยู่ตรงนี้นะฮะสัญลักษณ์หรือว่า เอ่อฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่นักท่องเที่ยวคนอยากจะมาถ่ายรูปนำเพราะว่าเมื่อมาเยือนถึงกรุงเทพแล้วต้องถ่ายรูปกับคำว่าแบงคอก
ไอเห็นบ่เห็นบ่แพนกล้องไปคนจีนเขาเจ้าแบบอัน
เบิ่งอาจจะคล้ายๆชุดนักเรียนนี่เนาะ
เมียนนี่คนนี้นำไอ
อ๋อ
นี่
ถ้าถ้ามีบอกว่าเขาใส่นี่ก็นึกนึกว่าแบบนักเรียนอะนะ
เอ้ยอย่าเอามือไปใส่หมองนี้มันเสียงมันสิบ่อันนั้นนะแม่นนั่นแหละคนจีนเขาเจ้าชอบเนาะชอบแบบชุดนักเรียนของประเทศไทยหั้นนะ อืมเออไอซิบอยอย่างต่อนะขอโทษที่คัดจังว่าอายพอดีตื่นเต้นเมื่อกี้นี้
คือจุดนี้ถ่ายยางไปด้านตรงกลางนะเป็นรูปวงกลมๆเนี่ย จะต้องถามลูกน้ำว่าสงสัยบอกว่าคืออย่างตรงกลางเนี่ย
ปะน้องก็บ่ฮู้คือกันเด้นี่ก็ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
น้องต้องฮู้ไงว่าน้องต้องฮู้ต้องมีความไว้
เอาบ่ อันไหนไหนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทุกคน โอ้ อันถ้าไปใต้ก็
โอ้ อันนี้เขาเขาก็เฮ็ดแบบนี้
นั่นน่ะดิมันเป็นนี่อย่างอ่ะวงกลมคล้ายๆแบบดอกบัวแต่บ่แน่ใจคือกันนะเดี๋ยวอันนี้ลองถามไอโบอันนั้นก็จะไปทางไอเอ้ยฮู้บ่ไปทางไหน
อืม บ่ฮู้เลย
อันนั้นน่าจะเป็นทางเอ่อนู่นเอ้ยเอ้ยแพนกล้องไปทางนู่น ทางนู้นน่าจะเป็นอันทาง ไปสวนจตุจักรค่ะนะเอ้ยอายมันคืออันนี้อย่างนะอันนี้วงกลมๆในสัญลักษณ์นี่เออดอกบัวบ่
ว่าจะไหนว่าจะไหน วงกลมๆนี่วะ อันนี้ก็อาจจะบอกกันได้ว่าใบบัว
เอาบ่
แม
เดี๋ยว่น้องว่าและ
เป็นกลมๆเหมือนใบบัวเพราะว่าสัญลักษณ์ของแยกปทุมวันนี่คือ
อ๋อ
ใบบัว
ใบบัว
นะครับอาจจะมองเหมือนทำเหมือนสระบัวเนี่ยปกติแล้วถ้ามีงานกิจกรรมนะเขาจะตกแต่งนะฮะลวดลายเหมือนเหมือนเหมือนทุ่งหญ้าแล้วก็จะเป็นสระบัวที่
อ๋อ
ให้คนเดิน อันนี้กูว่าผิดผิดหรือถูกเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็อ่านตามจินตนาการเลยกับมี เอฟ ซี แนะนำบาวโบมาเนาะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ฝากแนะนำในเด้อเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ของสาวลาวนำแน่
โอ้อันนี้เชื่อมต่อไปหลายเดือนเนาะไอายเนาะเนี่ยมันเชื่อมต่อไปได้หลายทางเลยไม่ว่าจะเป็นอันเนี่ยเอ้ยเห็นบอไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี เค ไปทางนี้ก็เออสยามเอ้ยสยามดิสคัฟเวอรี่นี่เห็นบอหรือว่าสยามพิวัตรเนี่ยก็จะไปทางนี้เชื่อมต่อไปหลายทางเลยไปทางนี้ก็จะเป็นอันศิลปวัฒนธรรมแห่งชาติเอ้ยแห่งกรุง่เทพ
แม นเออ
กรุงเทพมหานครนี่อันนี้ก็เป็นเอ็ม
ถูกต้องที่สุด
บี เค โอ้เชื่อมต่อไปได้หลายเลยแล้วก็ไปเชื่อมต่อไปทางอันอันรถไฟฟ้าด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อหย่าง
มีแต่เว้าตอนนี้ถามความรู้สึกของคนมาเที่ยวซะก่อนมันเป็นยังไงเนี่ยมันได้เห็นเนี่ยยังเขินยังอายแท้ ฮะ
ว่าแต่อันนี้มันคือซองไผ่ปะเนี่ย
เออ
แล้วคนที่อันดำเนินรายการคือเบาๆเลยเนาะบาดนี้เอาแล้วบาดนี้
ก็ยังเอาแบบเขินๆอายๆนะเพราะว่าถ่ายหลายคนนะนะ
นี่อย่างเนาะ เฮ้ยนี่ก็ส่องแตงอ่อนนี่มันแม่นตีนเราส่อง ส่องน้องน้องน้ำเดีย
แต่งอนเป็นไกด์เด้กะ
โอ้ยตัวเองฟังเลยกับเขิมๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยช่องน้องน้ำโมเนี่ย เฮ้ยสุดท้ายแล้วผู้ดำเนินรายการเป็นน้องสาวแตงอ่อน แตงอ่อนสาวลาวครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ สกายวอล์ก เอ็ม บี เค ครับพาน้องน้ำเดินตรงนั้นตรงนี้โดยที่แม่เขาพูดเลย เป็นยังไงน้องเป็นยังไงเป็นยังไงคนหลายบ่
คนหลายแฮงมากก็แบบว่า
น้องเลี้ยวเบิ้งนักท่องเที่ยวเนี่ย จากสายตาคนไทยหรือต่างชาติ
คือมีมีแม่นคือแบบต่างชาติหลายอ่ะ แม่น
น้องฮู้บ่นี่แหละเห็นบ่นักท่องเที่ยวหลายปานนี้เนี่ยเงินเข้าประเทศไทยทั้งนั้นเลยเด้
น่าสิ
ลองเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นถือแนวกินมานำบ่
โอ้
เพิ่นเอาแนว
บ่มี
ห้องนอนมานำบ่
บ่
เนี่ย แนวกินเพิ่นก็บ่ได้เอามานำเพราะฉะนั้นเพิ่นต้องมากินอยู่ประเทศไทย
อ๋อ
ห้องนอนเพิ่นก็บ่ได้เอามานำเพราะฉะนั้น เพิ่นก็ต้องมานอนอยู่ประเทศไทย
แม่น
รถเพิ่นก็บ่ได้เอามานำเพราะฉะนั้นเพิ่นต้องมาขี่รถในเมืองไทย โอ้โหเบิ่งเอานะประเทศไทยเพิ่นหาเงินแบบอื้อหือใส่สมองคิดอย่างเดียวหาเงินแบบง่ายๆเลย เนี่ยนี่โตคิดบ่ได้บ่วิธีหาเงินเข้าบ้านตัวเอง คิดได้บ่
คิดอะไรถึง
คิดบ่ได้เอ้า
ถึงได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ไง
โอ้โห
แต่ว่าต้องอันตอนนี้กำลังเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ยน้องเรียนนั่นดิ
แม่นโอ้ยทำท่า <laughs> แม่น
เรียนอิหยังเรียนก่อสร้างนี่บ่
ฮะ
โบกแบกปูนนี่บ่
เรียกกศน เรียกกศน
อ๋อ ว่าจะได้คุณพิธีกร
เป็นพิธีกร
เคยเห็นนี่อย่างบ่ไปทางนี้งามบ่อันนี้ไปคือทางอันที่ทำงานน้องได้นี่
อันนี้อันนี้แยกเลยอันนี้ถ้าไปตรงไปสิไปทางเลย
อันนี้ตรงไปนี้จะเป็นแบบอ่าถ้าไปทางเนี้ยมันจะไปอันทางอันสามย่านบ่ได้ล่ะ
สามย่าน
แม่นแล้วก็นู่นเอยเห็นตึกอันนั้นบ่สีฟ้าๆนั่น อันนั้นคือตึกกรุงเทพ ตึกมหานครไม่ใช่ตึกกรุงเทพแม่น
ตึกมหานคร
นั่นแหละจังไหนเอ่ยตื่นเต้นบ่
จากฝั่งนี้เดี๋ยวพา
ตื่นเต้น
น้องลูกน้ำไปอีกฝั่งหนึงน้องลา
ไปฝั่งนู้นบ่อ่ะไป่เอ่ยลูกน้ำ
แม พาน้องลูกน้ำไป
ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวกว่า เอาเลยตากล้องของเขา จะ ว่า มองก็จะมีแบบอุปกรณ์หรือว่าอหย่างนะเราก็สามารถวาง มีกิจกรรมตลอดนะแต่ว่าน้องก็บ่ค่อยมาดอกแต่ก็อันสิเห็นคลิปเพิ่นน่ะนะ โอเค
โอ้
จะได้ฟังนี่ อันนี้ป้ายนี่เพิ่นหากับเปลี่ยนใหม่ไอ้นี่
ฝั่งนี้เลยจะเป็น
ตากล้องตากล้องให้ดูป้ายใหม่หน่อยนี่
ฮะ ฝั่งไหนดิ
นี่ตากล้องเฮานู่นตากล้องให้เห็นป้ายใหม่แน่ นี่อันนี้เพิ่นเพิ่งจะเปลี่ยนเนี่ยเอ่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบเอ่อแบงคอกแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆแต่ว่าที่นี้เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นแบบเอ่อกรุงเทพแล้วก็แบงคอกอันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพฤษภา
อ๋อหากระเปลี่ยนนี่บ่
แมนหากะเปลี่ยนพฤษภา
อืม
เพราะว่าตอนนั้นแบบมันมันหลุดออกมาหั่นนะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะเลย แล้วสีสีอันนี้สีสันนี้เอ้ยหูบอกความหมายของสีสันนี่
บ่ฮู้
แต่น้องคิดว่าแบบเออน่าจะเกี่ยวแบบว่าการทันสมัยแล้วก็แบบว่าการเปิดโลกกว้างอหย่างแล้วก็ตอนนั้นนั้นอ่าประเทศไทยเพิ่งประกาศอันนี้เด้ที่บอกว่าอ่าแบบสมรสเท่าเทียมหั่นนะน้องก็คิดว่าน่าจะแม่นแหละ แต่ถ้าบอกอีหยังพี่ก็ขอโทษได้เด้อ ยาวแล้วบอกอ้าวไปจังใดเอ่ยจังใดต่อไปจังใด
สิอันนั้นอยู่บ่เนาะ
ไปได้ไหน ไปได้ไหนจะได้ต้มเห็น
กำลังตื่นเต้นอยู่ไหม
เห็นโอ้ย
พิธีกรกำลังตื่นเต้นทุกคน
ตื่นเต้น
ตอนนี้ เกิดความผิดเตือนเพื่อไม่เป็นการสร้างความบรรยากาศแบบไม่ผ่อนคลายซ้อมท่าเต้นหนึ่งท่าเต้นให้หายเขิน
ซ้อมท่าเต้น
ถ้าเต้นอะไรดี
ก็ไม่เป็นการเสียเวลาซ้อมเต้น
สาวผู้ไทยวันนี้ห่วงใจเหลือเกิน
ได้หมด
ขอค่ะ
อาป่าทุกคนเดี๋ยวจะพาเอ๋ยลุงนาไปเที่ยวแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จังไหนต่อ
เสียนั่น ปิดคลิปแล้วเนาะได้เจ้าหน้าที่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมีอีกอีกสถานที่หนึ่งสิบห้าไปคลิปนี้ฝากเจ้าของช่อง
อ๋อ
ส่งท้ายรายการเนี่ยนะนอกจากสถานที่ที่เฮาย่างขึ้นมาแล้วจะเห็นอีหยังเนี่ยแล้วก็ฝากจบท้ายคลิปรายการเนี่ยคลิปนี้มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ฝาก เอฟ ซี ที่ตามให้กำลังใจน้องน้ำด้วยเด้อ
ไอคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่ๆทุกคนเด้อฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำในคลิปต่อๆไปเด้อที่สำคัญฝากพี่ๆเบิ่งโฆษณาเฮ้อเด้อแล้วก็ขอบเจอไอโบแล้วก็น้องแตงอ่อนนำเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีนะคะ
โอ้โหยินดีน้อง สบายด
สบายดี
ี